เดี๋ยวแม่น้องไผ่สิพาไปเก็บผักก่อนจ้ะ มื้อนี้เสียขอไก่พ่อเที่ยงไปลาบ อันหมากอินทผลัม คือจั่งมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยนี่เนาะ แปลงต้นหอมจ้ะ ให้น้องไผ่เอาฝุ่นขี้งัวมานำจ้ะ ให้น้องไผ่ฟักไก่ให้จ้ะ น้องออมสินวางได้ก็โคเล่สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ มื้อนี้ตอนแลงๆจ้ะสิมางัวเข้าคอก พี่น้องบักบวบ บักบวบเป็นหน่วยแล้วงามงาม แต่ว่าบ่ทันมีแนวแกงใส่ เอางัวเข้าคอกก่อนจ้ะ จุฬาไปเข้าคอก ค่ำแล้วมาเลี้ยงเขาไว้หานี่เรียบร้อยแล้วจ้ะ เอาตากล้องสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
ผู้ใดก็บอกพี่น้องนะ <laughs> เอางัวเข้าคอกแล้วสิได้หยังกินแลงหนอไผเฮา
บ่รู้ครับ
โอเค ไปขอไก่อีพ่อไปลาบบ่ ไป ขอไก่อีพ่อไปลาบดีกว่า เอาบักบวบหน่วยนี้ก่อน บักบวบงามงามมันสิแก่ก่อน นี่พี่น้องเดี๋ยวแม่น้องไผ่สิพาไปเก็บผักก่อนจ้ะ มื้อนี้เสียขอไก่พ่อเที่ยงไปลาบ หรือสิลักเอาไป <laughs> บ่ขอ มีไก่เป็นตลาดบ่พอ
มี
เดี๋ยว
บ่อึดไก่
บ่อึดปะนะ พอเที่ยงว่าบ่อึดปะนะไผ ไปเอาไปหาเก็บผักเลยบัดนี้ เดี๋ยวให้พ่อเที่ยงจับไก่ไว้ท่าจ้ะ
จับเอา
เก็บใบหูดก่อนจ้ะ เอาไปไว้ทอดกินกับ พอเที่ยงว่าจับเอาเลยพะนะ เดี๋ยวเก็บผักแล้วแหละจังสิจับเอาไก่จ้ะ พี่น้อง อันหมากอินทผลัม คือจังมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยนี่เนาะ กำลังเป็นหน่วยค่ะนี่ แม่น้องไผ่ซิมก่อน หืม
ฝาด
ต้นนี้บ่ฝาด มาเก็บใบกอกจ้ะ ใบกอกไปกินกับลาบ หืมต้นหวายกำลังงาม หาเก็บผักนำทุ่งไร่ทุ่งนา อืมใบตูมคือมีแต่ใบแก่ๆจ้ะไผ เอาบ่ได้บ่มียอด เอาใบแก่นี่ไปพอกิน อืมหอม
ต้นตูมเป็นต้นจั่งซี้ติแม่
แม่น ถ้าเป็นหน่วย <laughs> ตกงานหน้าจ้ะ <laughs> เป็นหน่วยมาเราก็กินทางในมันได้ หาเก็บเอาใบอ่อนจ้ะ พอได้ไปกินกับลาบ อุ้ยบักสีดาสุกหมดแล้วไผ
เอา อยากกิน บ่ได้กินโดนแล้ว แต่กี้ไปปีนเอาอยู่ต้นนาใหญ่เรา
ต้นหน้าใหญ่เราบ่ทันเป็นอยู่ ฮะ ไป ไปเอาไก่แล้วก็เมียจ้ะ เกือบเริ่มตะไคร้จ้ะ หัวยิงไข่บ้านเรา แต่ว่าอยู่ในบ้านก็มีอยู่ดอก แต่ว่าสิเอาไปตะนามันจั่งงาม
แซ่บ
เอาเตรียมสั่วเลย กินหยัง
<laughs>
กินเม็ดมันนำติลูก
มันแซ่บ
เม็ดมันย้าน ย้านมันไปติดลำไส้น้อย ต้องเคี่ยวยำให้ละเอียด ไปพี่น้อง เอาไก่แล้วก็เมียบ้านบัดนี้เรา ไก่พอเสี่ยงเอาไว้ท่าแล้วจ้ะ ไปพี่น้องเมียบ้านจ้ะ พาไปเฮ็ดลาบไก่จ้ะมื้อนี้ เอาข่าอยู่ในบ้านจ้ะ งามงามกำลังเป็นยอด กำลัง กำลังเป็นหัวอ่อน หึ หึ ถืกหยังล่ะไผ
ถูกค่า
ถืกข่า ย้านถืกกันท่อประปา นี่ค่ะ ข่าอ่อน ครับ บักหลามาแต่ไส มา สวัสดีครับนะ สวัสดีครับก่อน มา มาเร็ว เอาสวัสดีครับก่อน พูดแหม สวัสดีพี่น้องค่ะ หลานพันกาจ้ะ <laughs> มาหาทุกมื้อ ไป
กินห้างนะ
ฮังนก ฮังนกอยู่ไสเก็บบักนาวจ้ะ ฮังนกฮังนกก็ให้มันอยู่หั่นล่ะ ค่ะ
นั่นอีว่าเจอ
เดี๋ยว เอว่าเจอ กินลาบไก่นำไอ้ไผ่บ่มื้อนี้
เฮ้
เอ้า <laughs> กินโลดเปียง
บัว
เป็นหยัง ผักสวนครัวจ้ะ นี่แปลงต้นหอมจ้ะ ให้น้องไผ่เอาฝุ่น ขี้งัวมานำจ้ะ มาใส่แปลงผัก เอาฝุ่นใส่แล้วบัดนี้ก็รดน้ำ จ้ะบักพริก พริกกำลังเป็นดอก จักหน่อยก็
ไม่กิน
ครับ
ไม่กินบ้าง
ครับผม นี่บักเขือเทศจ้ะ กำลังสิเป็นหน่วยคือกัน อันนี้ผักกาดจ้ะ ไก่เข้ามาได้มาเขี่ยหมุนหมดโอ้ย แม่น้องไผ่ละเสียดาย ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนจ้ะจั่งสิแบ่งออกเป็นแปลงเป็นแปลง
ไม่กิน
เดี๋ยวสิให้น้องไผ่รดน้ำผักก่อนจ้ะ
ไม่กิน นี่
บัดนี้สิพาพี่น้องเข้าครัวไปเฮ็ดลาบไก่ให้แม่กินเด้อครับ
แหมมื้อนี้กินฝีมือน้องไผ่เด้อพี่น้อง ไป สิพาเข้าครัวจ้ะ ก่อนอื่นก็ต้องดังไฟก่อนตั่ว นี่จ้ะผัก ผักได้มาเรียบร้อยแล้ว ดังไฟให้น้องไผ่ดังไฟกันเด้อจ้ะ ติดไปไผ่
ติดแล้วครับ
ติดแล้วพี่น้อง เอาหม้อมาข้างลูก
ใจหมอ
พุ่นเด้ห้อยเต็มอยู่พุ่น ข้าง เดี๋ยวแม่น้องไผ่สิคั่วไก่ก่อนจ้ะ น้องไผ่ก็บ่เคยเฮ็ดดอกพี่น้อง แม่ แม่น้องไผ่สิสอนจ้ะ สิสอนลูกมื้อนี้ สอนลูกเฮ็ดลาบไก่ สิแซ่บบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ โอ๊ย บ่แซ่บแม่บ่กินเด้อ คุมไฟเด้อ สิได้กินไวไวมันสิมืดก่อน
ไม่ผมใช่ปะ
อัน ฮะ
อืม
ครับ อันแล้วเลยจ้ะ ถอนขนแล้วแล้ว แม่น้องไผ่สิเป็นคน แล่เนื้อออกจ้ะ จั่งสิให้น้องไผ่ฟักจ้ะ เฮ็ดซอยกัน หัดให้ลูกชายเฮ็ดกับข้าวกันนะสิได้เก่งเก่ง หาได้ลูกได้เมีย <laughs> ไก่อั่น หนุ่มจ้ะ ประมาณโลหนึ่งนี่ล่ะ มันมัน ไก่เลี้ยงอยู่นา กินแมง กิน กินห้ำจ้ะ พอเราเอา ส่วนมากก็สิได้กินแมงนั่นล่ะหลาย ยามคืน กินห้ำนำ หนังเราแยกออกไว้ท่าซอยกันจ้ะ เนื้อเราสิฟัก เพราะว่าพ่อเลาแข้วบ่ดี ต้องฟักมุ่นๆ น้องไผ่เอาข่าตะไคร้ไปใส่หม้อไว้ก่อนลูกไป
ครับ
แสงบ่
อืม
เอาเวลาเอากระดูกไปใส่หม้อไป
ครับ
กระดูกไปใส่หม้อกันเด้อ แยกดูกกับเนื้อแล้วจ้ะ อันนี้สิต้มน้ำสมุนไพรสด เราสิต้มใส่ใบขามอ่อนจ้ะ กระดูก พี่น้อง ให้น้องไผ่ฟักไก่ให้จ้ะ อันนี้ซอยเรียบร้อยแล้วจ้ะ แม่น้องไผ่ซอยเอง ตับก็ซอย ไตก็ซอยจ้ะ แล้วก็เป็นหนัง ซอยเรียบร้อย เนื้อสิฟักจ้ะ ย้านพ่อเลายำบ่ได้ แข้วบ่ดี
แม่ก็แข้วบ่ดี
<laughs> เอาติ ฟันอันที่ไปอุดไว้มันหลุดจ้ะ หลุดแล้วบัดนี้ทาง โรงบาลเพิ่นก็ปิดหมดเนาะ เพิ่นบ่ให้ เปิดเฮ็ดฟัน แม่น้องไผ่ก็เลยเจ็บ กินข้าวบ่ค่อยได้จ้ะ ฟักมุ่นๆแหลกๆลูก โอ้ คืออยู่ตัวนี้ คิดพ้อตอนไปซอยงานเพิ่นเนาะ ฟักลาบ ยามงานแต่งงานบุญงานหยัง สมัยก่อนนี่เพิ่นฟักลาบจ้ะ ซุมื้อนี้เพิ่นใช้เครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้น้องไผ่ฟักก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องไผ่สิไปเตรียม ผักทอดก่อนจ้ะ ทอดใบบักกูด อุ๊ย เราลืมเก็บใบบักมี่มานำเนาะ ลืม ใบบักขามอ่อนก็ลืม เดี๋ยวหาเก็บเอารอบบ้านนี่ก็ได้ นี่จ้ะ ฝาดสองน้องไผ่ แม่ไปเก็บอันใบขามจ้ะ เก็บใบขามแล้วก็เก็บผักติ้วมาไว้กินกับลาบ ยอดยมจ้ะ สมุนไพรล้วนๆมื้อนี้ เอาใบขามใส่หม้อกันจ้ะ น้องไผ่ว่างานหนักปะนะ ฟักอันไก่ นี่จ้ะ อ่ะ น้องไผ่ว่าพอละแม่พะนะว่า เอาพอก็พอ ได้สองฝาดจ้ะ หลายเติบ เดี๋ยวเราสิ รวนเด้อจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยว
ใส่น้ำลงจักหน่อยก่อนครับ แล้วทีนี้เราก็เอารสดีลงครับ
รสดีลงจักหน่อย เพื่อความ นัวจ้ะ เอาไก่มาลงบัดนี้จ้ะ นี่จ้ะ น้ำเดือดแล้ว ใส่น้ำบ่หลาย บัดนี้เอาไก่ลง อืม เทลงเลย หนังกับ ไตกับตับเราก็สิรวนใส่นำกันเลยจ้ะ อ้าว คนครับ พ่อครัว พ่อครัวมือใหม่จ้ะ แซ่บบ่น้อ บ่แซ่บปรับ ปรับหยัง ให้แม่ ให้แม่ปรับหยัง เดี๋ยวให้น้องไผ่รวนกันเด้อจ้ะ นี่จ้ะ คั่วพอละมั้งไผ่ อ่ะพอแล้วล่ะลูกปรุงซะ คั่วโดนเติบแล้วจ้ะ ปรุงมาพักไว้ก่อน เอา น้องไผ่หั่นหอมจ้ะ ระวังมือเด้อ อืม พี่น้อง เชฟ เชฟไผ่ หัดไว้จ้ะ บ่ให้เฮ็ดก็บ่เป็น ต้องเฮ็ด โอ้ อย่าตอนใหญ่หลายเด้อ
แล้วมันไปเอง
เอามันคือสิไปเอง เอา เอาเลยตามสบาย
ผักชีจีนครับ หั่นใบมันนำบ่แม่
หั่น หั่นจนหมดล่ะลูก ฮาก
นิ้วก็หั่นติ
ฮะ
นิ้วก็หั่นติ
โอ้ย นิ้วอย่าหั่นนี่แม่ขี้คร้านพาไปหาหมอ ขาน้องไผ่เซาแล้วเด้อจ้ะ ตัดไหมเรียบร้อย แผลดีเรียบร้อยแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เป็นห่วงน้องไผ่จ้ะ
หัวหอมครับ ลูกโดดครับ
ลูกโดด อย่าหั่นน้อยหลายเด้อลูก ห่าพอเสี่ยงเหลียวบ่เห็น กินถืกบักพริกแต่บักพริกนี่เผ็ดนั่นแหล้วผู้เฒ่าเนาะจ้ะ
อันนี้บ่ได้ให้นะครับ หั่นหอมมันแสบตา
<laughs> หั่นหอมบ่หั่นหั่นหัวหอมจ้ะ น้องไผ่ไห้เลย น้ำตาไหล หั่นหอมจ้ะ อ้าว เครื่องปรุงเราก็เรียบร้อยแล้ว เหลือบักนาว ปาดบักนาวไว้ ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่ง ระวังมือเด้อ เสียวนำน้องไผ่บ่พี่น้อง บัดนี้ก็ผ่าครึ่งอีก อืม บัดนี้เอานอนลงจั่งซี้ นี่ นอนลง เอา โอ้ นอนไปเลย <laughs>
เออ
เอา เอาใจมันออกนี่ เอียงเข้าไปหน่อยๆ
จั่งใด
เอาใจบักนาวออก เออ นั่นละ ปาดออก อืม วางไว้บัดนี้ เตรียมเครื่องเรียบร้อย เลือดจ้ะ ต้ม ตักออกมาจากต้ม
ใส่นี่แล้วเนาะครับ
อืม แม่นครับ ใส่เลยลูก อ้าว บัดนี้ เชฟไผ่สิปรุงแล้ว
ใส่หยังก่อนครับ
ซิมก่อนบ่
ชิมแล้วครับ
เดี๋ยวแซ่บบ่
แล้วครับ
อันรวนใส่รสดีจ้ะ หน่อยหนึ่ง แต่ว่าเราก็สิปรุง อ่า ใส่
ใส่อันใดก่อนครับ
ชูรสครับ <laughs> ใส่ชูรสจ้ะ อ่า ชูรสไป อ่า ลงไป น้ำปลาจ้ะ พริกผง ผงลงไป อ่า ใส่อีกจักหน่อย
ข้าวคั่วบ่ครับ
แม่น ใส่ข้าวคั่วจักช้อนหนึ่งเด้อลูก อันนี้ไก่เย็นแล้วเด้อจ้ะ เพราะว่าเราพักไว้ อ่ะ ใส่ลงไปเลย แถมอีกจักหน่อยหนึ่ง ข้าวคั่วหอมหอมจ้ะ คั่วใหม่ๆ เอาคนๆกันลูก
แสบดังอีกแล้ว
อืม ข้าวคั่วข้าวดังนั่น คน
เป็นตาแซ่บบ่ครับ
โอ้ หอมพี่น้อง อ่า บีบบักนาวลงบัดนี้ลูก บีบบักนาวจัก เอาอีกเปียงหนึ่ง เอาคนเลยบัดนี้ คนให้ทั่วๆเลย โคเล่โคเล่น้องวันศิลป์ว่า หอมลงจ้ะ
ลงหมดเลยครับ
มีต้นหอม มีใบหอมป้อม หัวหอม ลูกโดดจ้ะ ใส่ลงไปเลย คนบัดนี้ น้องวันศิลป์วางได้ก็ โคเล่ คนให้ทั่วๆนะแม่ลูก เออ คนอีกให้ทั่วๆ เครื่องปรุงมันก็สิได้เข้า เอาซิมเบิ่งนะบัดนี้ เอาซิมเบิ่ง ช้อนแหมลูก
มือเลย
ช้อน เอาแซ่บบ่
แซ่บครับ
เดี๋ยวแม่สิซิมกันนะ เดี๋ยวแม่สิซิมก่อนบัดนี้ แม่ซิมก่อน ทีหลังซิมอาหารต้องใส่ช้อนเด้อลูกเด้อ
ครับ
บางอย่างเราก็ต้องใส่ช้อน บางอย่างเราก็ใส่มือได้อยู่ อย่างเช่นส้มตำเราก็ใส่มือ แต่ว่าลาบไก่เราต้องใส่ช้อน แซ่บแล้วจ้ะ บ่ต้องใส่หยังอีก อืม ฝีมือแม่น้อง ฝีมือน้องไผ่จ้ะ มีอั่น มีทอดพร้อมเด้อพี่น้อง กรอบกรอบ ลูกโดดจ้ะ สะระแหน่ ไปบัดนี้ หาไปสู่พอเที่ยงกินกันเด้อพี่น้อง พอถ่าอยู่จ้ะ เปิดแล้วบัดนี้
อืมนั่นน่ะ
เอาซิม
อืม อืม
เป็นไดอีพ่อแซ่บบ่
สุดยอดเลย <laughs> เอออื
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
ม อืม น้ำต้มอืม
เอาสดต้มเบิ่งกันล่ะ ต้มไก่
เออ มันกินนะ
คือบ่เปิดไฟ
โอ้ฝีมือมา
เอาบ่ได้เปิดไฟติ
แซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บฝีมือน้องไผ่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
อื มอืม
เขาวกับลาบไก่น้องไผ่
อืม
เอจ้ะลาบไก่
อืม อืม
นี่ต้มมัน
อืม น้ำต้มน้ำซุป
มาเด้อพี่น้อง
อืม
แม่น้องไอ้ก็ไม่
นี่นะโอ้ สวัสดีจ้าแม่นางไอจ้ามากินข้าวแรงเลยเนาะ
อืม อืม
ข้าวแรงน้ำหนองไฟ
ฝีมือน้องไผ่
ลาบไก่สู้กินที่มันนี่น้องไผ่
แม่เฮ็ดซอยจ้ะ ซอยกัน
แซ่บครับเว้ย
แม่กับลูก
ฝีมือ
อืม
สิได้เฮ็ดเป็น คันบ่หัดจักเทื่อก็บ่เป็นเนาะพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้ะ
แซ่บแซ่บ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องไผ่แหน่เด้อ
อืม
พี่น้อง
เฮ็ดแซ่บ
เอาฝากพี่ฝากน้องอย่าข้าวแน่ลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องไผ่กับแม่แหน่เด้อครับ
ๆครับ
คลิปนี้ก็
สวัสดีจ้า โอ้ยแม่นได้แล้วแม่นไป
เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ